ทุกคนเคยได้ยินบาดแผลข้ามรุ่นไหมคะ คุณรับมาจากครอบครัว ทำไมคุณถึงกลัวความสัมพันธ์ ทำไมถึงกลัวจน อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ แต่ว่ามันเป็นบาดแผลที่รับมาจากครอบครัว วันนี้ครูทาร่าจะมาบอกว่ามันคืออะไร และจะหยุดยังไง ตัวอย่างบาดแผลข้ามรุ่นเนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่เคยแสดงความรัก คุณอาจจะไม่กล้ารัก หรือกลัวถูกทิ้ง ถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันตลอด คุณอาจจะกลัวความสัมพันธ์ หลีกหนีความผูกพัน ถ้าครอบครัวจนมาตลอด คุณอาจจะกลัวเงินหมด กลัวใช้เงิน ถ้าพ่อแม่เข้มงวดมาก คุณเข้มงวดกับตัวเอง รู้สึกไม่เคยดีพอ แต่นี่มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ แต่เป็นรูปแบบที่คุณเรียนรู้มา ครูทาร่ามีสามขั้นตอนที่จะหยุดบาดแผลนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ รู้ตัวว่ามันมาจากไหน ถามตัวเองค่ะทุกคนว่าความกลัวเนี้ย ฉันเคยเห็นในพ่อแม่ไหม ตัวอย่างถ้าเกิดว่ากลัวจน พ่อแม่เคยบ่นว่าไม่มีเงินตลอด รู้ตัวนะคะ เท่ากับเริ่มเปลี่ยนได้ ขั้นตอนที่สอง แยกตัวเองจากพ่อแม่ พูดว่านี่คือความกลัวของพ่อแม่ไม่ใช่ของฉัน ฉันสามารถเลือกใหม่ได้ คุณไม่ใช่พ่อแม่ คุณเป็นคุณ ขั้นตอนที่สาม สร้างรูปแบบใหม่ค่ะ เลือกทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับรูปแบบเก่าๆ ตัวอย่างเช่น เคยกลัวรัก ลองเปิดใจรักคนใหม่ เคยกลัวจน เริ่มมีความเชื่อเรื่องเงินใหม่ เคยเข้มงวดกับตัวเอง เริ่มให้อภัยตัวเอง สิ่งที่สำคัญการหยุดรูปแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าโทษพ่อแม่ พ่อแม่ก็รับมาจากพ่อแม่ของเขา แต่เราเนี่ยสามารถหยุดมันได้ที่ตัวเรา สิ่งสำคัญเพื่อให้ลูกหลานไม่ต้องรับต่อ วันนี้ครูทาร่าอยากให้ทุกคนเนี่ยถามตัวเองว่า อะไรที่ฉันทำซ้ำจากพ่อแม่ คอมเมนต์คำว่าหยุดรูปแบบ ถ้าพร้อมจะเปลี่ยนแชร์ให้คนที่คุณรู้ว่าเขาติดอยู่ในรูปแบบเก่า บันทึกไว้ค่ะ ทบทวนบ่อยๆ คุณมีพลังเปลี่ยนรูปแบบครอบครัว เริ่มที่ตัวคุณเริ่มวันนี้ ขอให้คุณเป็นอิสระจากรูปแบบเก่าที่ไม่ใช่ตัวคุณนะคะทุกคน แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า